ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะคะ ติดถนนลาดยางค่ะทุกท่าน บรรยากาศเนินเขา อยู่ใกล้ตลาดใกล้ชุมชนนะคะ สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ห่างจากถนนสุขุมวิท สาม กิโลเมตร บนพื้นที่ สามร้อยหกสิบหก ตารางวานะคะ มีหัวไร่ปลายนา หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ ราคาขาย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะทุกท่าน ภายในพื้นที่นะคะ มีทุเรียน สี่สิบ ต้น มะยงชิด สอง ต้น ลองกอง หนึ่ง ต้น ขนุน สาม ต้นนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลพงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ บ้านพร้อมสวนทุเรียนติดถนนลาดยางในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน พิกัด Google Map ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจได้ด้วยตนเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ